สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมวีว่านะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวในอุปกรณ์ป้องกันชิ้นหนึ่งครับ นั่นก็คือโล่ Royal Guard Shield ครับผม คุณสมบัติของมันสามารถใช้ Shield Spell Level 1 ได้นะครับ โดยการทำงานของ Shield Spell นะครับผม มันจะมี 3 ลักษณะการทำงานก็คือ 1. สร้าง damage ครับ 2. สะท้อน damage กายภาพ แล้วก็ 3 นะครับ เป็น buff เพิ่ม ATK เนาะข้อมูลนี้อ้างอิงและหามาได้จากเว็บ IRO Wiki นะครับ ตามที่ผมขึ้นรูปให้ โดยที่โล่อันเนี้ยได้จากการทำ quest 16.1 ที่เป็น Daily Quest หรือ Main Quest นะครับ และเราก็เอา Honor Token ไปแลกมานะครับผมใช้อยู่ประมาณ 800 อันนะครับ ซึ่ง point ของมันวันนี้ก็คือการ buff เพิ่ม ATK ครับผม โดยผมจะมา buff ให้ดูว่าเมื่อเราใส่โล่เนี้ยครับ และเรา buff เนี่ย ความแรงที่เราได้ขึ้นมา มันจะแรงมากน้อยแค่ไหนนะครับผม หลักการทำงานของมันก็คือ ATK เพิ่มจาก def ของโล่ครับ ยิ่งโล่มี def สูง ATK ก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นไปด้วยนะครับ โล่ตัวนี้มี def อยู่ที่ 30 ผมก็จะได้ ATK เพิ่มมา 30 ถ้าผม buff มันติด นอกจาก ATK เพิ่มจาก def ของโล่แล้ว ระยะเวลา buff ก็เพิ่มจาก def ของโล่คูณ 3 เหมือนกันครับ เมื่อ buff ติด ATK เพิ่มขึ้นเป็นระยะเวลา 1 นาทีครึ่งนะครับผม ก็คือ 90 วินาทีนั่นแหละ ก็อย่างที่ผมบอกไป def โล่คูณ 3 วินาทีนะครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาลองกัน มันมีอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้เรามี ATK มากกว่าโล่ที่เราถืออยู่ณตอนนี้นะครับ ก็คือการไล่และสลับโล่ครับ โดยการไล่และสลับโล่ในครั้งนี้ ผมจะเอาโล่แบเรียมมาใส่นะครับ ที่มันมี def อยู่ 98 นะครับ เมื่อเราสลับและเรา buff ติด เราจะได้ ATK เพิ่มมาถึง 98 เลยนะครับ จากโล่ของมันปกติที่เราจะได้เพิ่มมา 30 นะครับผม ตอนนี้ผมใส่โล่เรียบร้อยแล้ว status ผม ATK 555 นะครับ ตัวหลังเนาะ แล้วเรามาลอง buff กันครับ อ่ะ ติดแล้วนะครับ ระยะเวลา 1 นาทีครึ่งตามที่ผมบอก แล้วก็ ATK เพิ่มมา 30 ตาม def ของโล่จริง ๆ นะครับผม เดี๋ยวผมเคลียร์ buff อันนี้ออกก่อน และเรามาลอง flash combo กันดูว่าตอนที่เราไม่มี buff เรา flash combo อยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม เคลียร์การ buff เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลอง flash combo ครับ 83,000ถึง 86,000นะครับผม ต่อไปเราไป buff โล่กันครับ โดยการ buff ผมยังไม่สลับโล่นะ ใส่โล่ Royal Guard Shield และ buff ครับ เรา buff โล่เสร็จแล้วเราลอง flash combo ครับ โดยการที่เราติด buff แล้วเราสามารถถอดโล่ได้นะครับ buff จะไม่หาย ประมาณ 85,000 ถึง 86,000 หน่อยๆนะครับสำหรับ 30 ATK ที่มันเพิ่มขึ้นมาอาจจะดูเล็กน้อยเมื่อเทียบกับตอนที่เราไม่มี buff นะครับผม เดี๋ยวเรามาลอง buff และสลับโล่กันครับผม เดี๋ยวเคลียร์นี้ก่อนครับ เดี๋ยวผมไล่และกดสลับครับ ไล่ครับ สลับครับ อ่ะ เมื่อกี้มันติดสถานะสะท้อนขึ้นมาใช่ไหมไข่โดน damage ไป 21,600 นะครับผม เดี๋ยวไล่ใหม่เพื่อให้ติด buff ATK ครับ อ่ะติด buff ATK เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้ระยะเวลา 4 นาทีกว่าๆสำหรับโล่แบเรียมนะครับผม เดี๋ยวผมใส่โล่ทองด้วยให้มันเหมือนกับตอนที่เรา test ทั้ง 2 รอบนั้นนะครับ แล้วเราลองแฟดกันครับ ประมาณ 89,000 ถึง 93,000 นะครับ แรงขึ้นมาประมาณ 7 ถึง 8,000 เลยนะครับผม เดี๋ยวไปลองดูให้ที่มอนครับว่าจะสามารถจบ NCT ได้ใกล้เคียง 1 ฮิตหรือเปล่านะครับผมสำหรับการที่เรา buff ติด ATK จากโล่ Royal Guard Shield นะครับ และเดี๋ยวผมจะลองอีกส่วนหนึ่งให้ดูด้วยก็คือ Assumptio Level 3 นะครับ เมื่อเราโดนโจมตีระยะประชิดมันจะติดหรือเปล่านะครับผม ไปเราไปเจอกันที่ NCT ครับ ผมมาอยู่ NCT เรียบร้อยแล้วนะครับผมยังเหลือ buff จากโล่นี้อยู่นะครับ แล้วก็ผมใส่ทอดฟ้าเจาะเกราะเลยนะครับ รวมถึงอาวุธกับโล่เป็นเซตเจาะเกราะด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมทำ damage ให้ดูครับ damage อยู่ที่ 88,000 เลยนะครับ ก็ใช้ 2 hit เหมือนเดิม แต่ถามว่าแรงขึ้นไหม ก็แรงขึ้นนะครับสำหรับการ buff ของโล่นี้เนาะ เดี๋ยวผมลองเคลียร์ buff ออกให้หมดแล้วเดี๋ยวเราไปลอง flash combo กันครับผม ผมเคลียร์ buff ออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราลองแฟดครับ จาก 71,000 ขึ้นไป 85,000 ครับ ขึ้นไปหลายหมื่นอยู่เหมือนกันนะครับผมสำหรับที่เราใส่เต็มสูบนะ มีเซตฟงเซตฟ้าเจาะเกราะด้วยนะครับผม แรงขึ้นมาเยอะ แต่เรายังจบ NCT ไม่ได้หรอก เพราะ status ของผมยังไม่มากพอที่จะทำให้มันจบ NCT ได้ในฮิตเดียวนะครับ เรามาดูกันในส่วนของ skill Assumptio นะครับว่ามันจะติดดีหรือเปล่านะครับ และมันติดหรือเปล่านะครับผม เมื่อเราได้รับการโจมตีทางกายภาพระยะประชิด เพิ่มอัตราการเปิดใช้ Assumptio Level 3 ตามระดับการ refine นะครับ โล่เนี้ยไม่ได้บวก เพราะว่าผมไม่กล้าบวกครับ พอดีมีคนให้ผมยืมมานะครับ ก็เลยเอามาทดลองให้ดูเฉยๆ เราก็กลับมาสรุปกันนะครับในโล่ Royal Guard Shield อันนี้ที่สามารถใช้ skill Shield Spell Level 1 ได้นะครับ หลักและ point ของทุกคนที่หาโล่นี้มาก็คือการ buff เพิ่ม ATK นั่นแหละครับผม ตามอย่างที่ผม test ไปให้ damage แรงขึ้นไหม แรงขึ้นจริงครับ การโจมตีระยะประชิดติดไหม ติดหรือเปล่าไม่รู้ แต่ณคลิปนี้ จนจะแทบตายแล้วครับ ยังไม่ติดเลย ผมลากฮาปี้มาโดนแทบทุกดอกแล้วนะ ก็ยังไม่ติดเลยนะครับ จนเกือบตายอ่ะเกือบเสีย 5%ในคลิปนี้นะครับ ก็เลยค่อนข้างจะบอกว่ามันติดยากแล้วกัน ส่วนมันจะ bug ว่ามันไม่ติด อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ใครลองแล้วติดแอดซัมติโอก็ลอง Comment บอกผมไว้หน่อยนะครับผม ส่วนโล่นี้ก็อย่างที่บอกเอาไปแลกมาจากการทำ quest 16.1 ที่เป็น Daily Quest หรือ Main Quest นะครับผมก็ใช้ความอดทนเอา หรือใครจะซื้อในเมืองก็ได้นะครับ อ้างอิงที่เซิร์ฟทอมันราคาที่ประมาณ 40-60M นะครับผม และโล่นี้ผมได้มาจากการแลกหรือเปล่ายังนะครับ มีคนให้ผมมานะครับ ก็คือคุณชานมมาชิกของเราในช่องนะครับ แลกโล่นี้มาแล้วก็เอามาให้ผมรีวิวไว้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วย ใครดูมาถึงนะตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ถ้าชอบถูกใจยังไงก็ฝากไลค์แชร์ Subscribe และฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับลำลงคลิปใหม่ live stream เราจะได้เข้ามาร่วมพูดคุยกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ